สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนระอุขึ้นมาอย่างน่ากลัวเลยนะคะ
ครับผม
คือสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาค่ะ ถ้าดูข้อมูลล่าสุดที่เรามีอยู่ณวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เนี่ยนะคะ
อืม
จากรายงานสรุปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ภาพที่เห็นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่ะ แต่มีการตรวจพบโดรนของฝั่งกัมพูชาเป็นร้อยๆ เที่ยวบินเลยในพื้นที่ทับซ้อน
หลายร้อยเที่ยวบินเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีการสั่งปิดจุดผ่านแดนถาวร และที่น่ากังวลที่สุดคือ มีรายงานการวางทุ่นระเบิดชนิดใหม่ๆ ที่อันตรายกว่าเดิมอีก
ครับ แล้วก็มีการปะทะกันที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บจริง ๆ ทั้งทหารแล้วก็ พลเรือนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วภาพความตึงเครียดที่เราเห็นตามหน้าสื่อนี่ ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งจริง ๆ
อืม
คือภายใต้การเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธเนี่ย มันมีรากของปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็ฝังลึกมานานมาก ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์บาดใจ กฎหมายระหว่างประเทศที่ตีความกันคนละทาง
แล้วก็เรื่องผลประโยชน์มหาศาลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผลประโยชน์ มูลค่ามหาศาลที่รออยู่ใต้ดินแล้วก็ใต้ทะเล
โอเคค่ะ วันนี้เรามีเอกสารอยู่ตรงหน้าหลายชิ้นเลยนะคะ ตั้งแต่งานวิจัยเชิงลึกด้านกฎหมายทะเลของโรงเรียนนายเรือ ไปจนถึงบทวิเคราะห์การเมืองเข้มข้น เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าทำไมความขัดแย้งที่เหมือนจะถูกแช่แข็งมานาน จู่ๆถึงกลับมาร้อนแรงได้ขนาดนี้ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่คนไทยส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยแล้วก็เจ็บปวดกับมันมากที่สุดก่อนเลย เรื่องปราสาทพระวิหารค่ะ
ครับ
อยากจะถามว่าจริง ๆ แล้วแก่นของคดีที่ศาลโลกตัดสินเมื่อปี 2550 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ คือศาลท่านตัดสินเรื่องเส้นเขตแดน หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าศาลตัดสินเรื่องเส้นเขตแดน แต่จริงๆ แล้วหัวใจของคดี ไม่ใช่การพิสูจน์ว่าเส้นสันปันนามที่แท้จริงอยู่ตรงไหนนะครับ
อ้าวเหรอคะ
แต่ศาลท่านวินิจฉัยจากพฤติกรรมของรัฐเป็นหลักเลยครับ คืออย่างนี้ครับ ฝ่ายไทยเรายึดตามสนธิสัญญาปี 2447 ซึ่งระบุชัดเจนให้ใช้สันปันน้ำเป็นเส้นเขตแดนตามธรรมชาติ
ค่ะ ซึ่งถ้าใช้หลักนี้ปราสาทก็จะอยู่ในฝั่งไทย
แน่นอนครับ แต่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาถือแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง ซึ่งเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาทีหลัง แล้วก็ดันลากเส้นให้ปราสาทไปอยู่ในฝั่งกัมพูชา
เดี๋ยวนะคะ หลักฐานมันขัดกันชัดๆเลย แล้วศาลท่านใช้อะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินชี้ขาดล่ะคะ
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ ศาลตัดสินให้ปราสาทเป็นของกัมพูชาด้วยคะแนน 9-3 โดยไม่ได้ชี้ว่าแผนที่ของใครถูกหรือผิดทางภูมิศาสตร์นะครับ
อืม
แต่ท่านใช้หลักกฎหมายที่เรียกว่า Estoppel หรือที่เราแปลกันว่าหลักกฎหมายปิดปาก
หลักกฎหมายปิดปาก มันก็คือ
มันก็คือการยอมรับโดยปริยายนั่นแหละครับ
การยอมรับโดยปริยาย หมายความว่ายังไงคะ
คือเราไปยอมรับตอนไหน
คือศาลมองว่าสยามในตอนนั้นได้รับแผนที่ฉบับเจ้าปัญหาจากฝรั่งเศสมาแล้ว แต่กลับนิ่งเฉย ไม่ได้โต้แย้งหรือคัดค้านอย่างเป็นทางการเลย เป็นเวลาเกือบ 50 ปี
โอ้โห 50 ปีเลยเหรอคะ ใช่ครับ พฤติกรรมนิ่งเฉยนี่แหละครับ ที่ศาลตีความว่ามันเท่ากับการยอมรับแผนที่นั้นไปแล้วโดยปริยาย พูดง่ายๆก็คือศาลไม่ได้บอกว่าเราผิดเรื่องภูมิศาสตร์ แต่บอกว่าเราเสียสิทธิ์ที่จะโต้แย้ง เพราะความนิ่งเฉยของเราเอง
โห ฟังแล้วมันจุกเหมือนกันนะคะ พูดแบบบ้านๆก็คือ เราไม่ได้แพ้เพราะข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ แต่แพ้ในทางเทคนิคเพราะความเงียบของเราเอง
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก และหลักกฎหมาย Estoppel ข้อเดียวเนี่ยแหละครับ ที่มันไม่ได้แค่ย้ายเส้นเขตแดนบนแผนที่ แต่มันสร้างบาดแผลทางใจระดับชาติขึ้นมาเลย
อืม
มันคือวาทกรรมเสียดินแดนที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์พูดไว้ในสุนทรพจน์ด้วยความเจ็บปวด และวาทกรรมนี้ก็ได้กลายเป็นเหมือนผีที่คอยหลอกหลอนอยู่ในการเจรจาเรื่องเขตแดนทุกครั้งนับจากนั้นมา
ทำให้การประนีประนอมกลายเป็นเรื่องที่อันตรายทางการเมืองมากๆ
อย่างยิ่งเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอมีผีตัวนี้อยู่ในห้อง ใครจะกล้าเสนอให้ถอยคนละก้าวก็โดนตราหน้าว่าขายชาติทันที เอาละค่ะ จากบาดแผลบนยอดเขาที่ยังไม่หายดี ทีนี้เราลงมาดูขุมทรัพย์มหาศาลใต้ทะเลกันบ้างดีกว่า
ครับ
เพราะปัจจุบันประเด็นที่ร้อนที่สุดก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยที่ใหญ่ถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร ที่มาที่ไปของพื้นที่นี้มันเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ต้องย้อนไปทศวรรษ 1970 ครับ ตอนนั้นเป็นยุคที่ทุกประเทศเริ่มตื่นตัวเรื่องสิทธิในทะเล ต่างคนต่างก็ประกาศการอ้างสิทธิสูงสุดของตัวเองเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
เริ่มจากปี 1915 รัฐบาลลอนนอลของกัมพูชาลากเส้นเขตไหล่ทวีปของตัวเองออกมา ซึ่งเส้นนั้นนะครับมันลากผ่าเกาะกูดของไทยไปเลย
อ้าว
ปีถัดมาไทยจึงต้องรีบประท้วง แล้วก็ประกาศแนวเขตของเราบ้าง โดยอ้างสิทธิของเกาะกูดเต็มที่ในฐานะดินแดนไทย พอเส้นของสองฝ่ายมันลากมาเจอกัน มันก็เลยเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นครับ
ตรงนี้มีประเด็นทางกฎหมายที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อน เพราะมันไม่เหมือนกับเรื่องปราสาทพระวิหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยหรือ sovereignty
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงความเป็นเจ้าของดินแดนหรือ territory นั้นๆ ไปเลย แต่พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนี้ มันเป็นเรื่องของสิทธิอธิปไตยหรือ sovereign rights
สิทธิอธิปไตย
ครับ คือสิทธิในการสำรวจและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติใต้ผืนทะเล ไม่ใช่การอ้างความเป็นเจ้าของผืนน้ำหรือผืนดินใต้ทะเลครับ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
แน่นอนครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ อำนาจอธิปไตยเนี่ย เหมือนเราเป็นเจ้าของคอนโดทั้งตึกเลย มีโฉนดเรียบร้อย
ค่ะ
ส่วนสิทธิอธิปไตยก็คือการที่เรามีกุญแจดอกพิเศษ ที่สามารถเข้าไปทำธุรกิจบนบาดาดาฟ้าที่กำไรมหาศาลของตึกนั้นได้แต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเราไม่ได้เถียงกันว่าใครเป็นเจ้าของตึก แต่เถียงกันว่าใครควรจะได้กุญแจไปทำกำไรจากบาร์บนดาดฟ้า
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ ทีนี้มันก็มีการพยายามจะเจรจาเรื่องนี้กันมาตลอด จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือบันทึกความเข้าใจปี 2044 หรือ MOU 2001
ค่ะ ที่ยังใช้เป็นกรอบมาจนถึงทุกวันนี้ ตกลงใน MOU ฉบับนั้นเขาเขียนว่าอะไรกันแน่คะ
MOU 2001 เป็นเอกสารที่ฉลาดแต่ก็สร้างปัญหาในเวลาเดียวกันครับ เขาแบ่งพื้นที่ทับซ้อน 26,000 ตารางกิโลเมตรออกเป็น 2 ส่วนชัดเจน
ค่ะ
ส่วนแรกคือพื้นที่ตอนบนที่อยู่เหนือเส้นละติจูด 11 องศาเหนือขึ้นไป พื้นที่นี้มีขนาดประมาณ 10,000 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีเกาะกูดของไทยเป็นตัวแปรสำคัญ MOU กำหนดให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ต้องแบ่งเขต คือต้องมาขีดเส้นแบ่งกันให้ชัดๆ ไปเลยว่าของใครของมัน
แล้วอีกส่วนล่ะคะ
อีกส่วนคือพื้นที่ตอนล่างที่อยู่ใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนือลงมา ตรงนี้ใหญ่กว่า คือประมาณ 16,000 ตารางกิโลเมตร แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติและปิโตรเลียมมหาศาล
อืม
MOU กำหนดให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วม หรือ Joint Development Area JDA ครับ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องเถียงกันว่าของใคร แต่มาตั้งบริษัทร่วมกัน แล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันไปเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูมันก็เป็นทางออกที่ดีนี่คะ แบ่งส่วนที่ต้องทะเลาะกับส่วนที่ร่วมมือกันได้ แต่ทำไมมันถึงไม่คืบหน้าไปไหนเลยตลอด 20 ปี
เพราะประโยคที่สำคัญที่สุดใน MOU ครับ ที่ระบุว่าการเจรจาทั้งสองส่วนนี้เป็นแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้
แพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้
ใช่ครับ และต้องดำเนินการไปพร้อมกัน จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้
ตรงนี้แหละค่ะที่บทวิเคราะห์ชี้ไว้ได้น่าสนใจมากคือ ยุทธศาสตร์ดั้งเดิมของไทยคือการใช้ JDA ที่กัมพูชาอยากได้มากๆ เป็นเหมือนตัวประกัน
ใช่ครับ
เพื่อกดดันให้กัมพูชายอมตกลงเรื่องเส้นเขตแดนตรงเกาะกูดให้เราพอใจก่อน แต่ตอนนี้สถานการณ์มันกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าฝ่ายไทยเองที่ต้องการพลังงานจาก JDA อย่างเร่งด่วน เพราะก๊าซในอ่าวไทยของเรากำลังจะหมด
ใช่เลยครับ ตอนนี้ไพ่มันพลิกกลับมาอยู่ในมือกัมพูชาเต็มๆเลย ทำให้ตอนนี้ในฝั่งไทยเองก็เสียงแตกกันอย่างหนัก
อืม
ฝ่ายหนึ่งอย่างกระทรวงพลังงานก็อยากจะรีบเจรจาเฉพาะ JDA ก่อนเลย เอาก๊าซขึ้นมาใช้แก้ปัญหาวิกฤตพลังงานของประเทศก่อน เรื่องเขตแดนเอาไว้ที่หลัง
แต่อีกฝ่าย
แต่อีกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคง แล้วก็กลุ่มที่ยังฝังใจกับเรื่องเสียดินแดน ก็บอกว่าไม่ได้เด็ดขาด ต้องปักปันเขตแดนทางทะเลให้จบก่อน ไม่อย่างนั้นจะเสียเปรียบ แล้วก็อาจจะเสียดินแดนทางทะเลไปตลอดกาล
เท่ากับว่าตอนนี้เรากำลังพยายามจะฉีกข้อตกลงแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้ที่เราทำไว้เอง เพราะสถานการณ์มันบีบคั้นเราเองอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเราสร้างกับดักขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็เดินเข้าไปติดกับดักนั่นเอง MOU ที่เคยถูกมองว่าเป็นกุญแจกลับกลายเป็นกรงขังที่ถูกล็อกสองชั้น
ล็อกสองชั้นยังไงคะ
คือพอคุยเรื่องเขตแดนไม่ได้ เพราะมีผีจากคดีพระวิหารอยู่ ก็เลยไปคุยเรื่องผลประโยชน์ไม่ได้ พอคุยเรื่องผลประโยชน์ไม่ได้ ก็ไม่มีแรงจูงใจจะกลับไปเสี่ยงคุยเรื่องเขตแดนที่ละเอียดอ่อนอีก มันล็อกกันไปมาแบบนี้มา 20 กว่าปีแล้วครับ
แล้วมันพอจะมีทางออกบ้างไหมคะในเอกสารที่เรามีอยู่ มีงานศึกษาจากวารสารวิชาการโรงเรียนนายเรือที่เขาไปดูกรณีพิพาทของประเทศอื่น ที่เคยขึ้นศาลโลก เขาเจออะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีครับ และน่าสนใจมากด้วย งานวิจัยชิ้นนี้เขาชี้ไปที่คดีสำคัญคดีหนึ่งคือ คดีระหว่างโรเมเนียกับยูเครนในทะเลดำ
ค่ะ
คดีนั้นยูเครนมีเกาะเล็กๆ ชื่อเกาะงู ซึ่งอยู่ใกล้ชายฝั่งโรเมเนียมาก แล้วยูเครนก็อ้างว่าเกาะเล็กๆ นี้ควรจะมีอิทธิพลมหาศาลในการลากเส้นแบ่งเขตทางทะเล
อืม
แต่สุดท้ายศาลโลกตัดสินว่าไม่ได้ เกาะเล็กๆ เกาะเดียวไม่สามารถมีอิทธิพลอย่างไม่สมส่วนหรือ disproportionate effect ขนาดนั้น
โอ้โห นี่มันเข้าทางฝั่งไทยเต็มๆเลยสิคะ เพราะเกาะกูดของเราใหญ่กว่าเกาะงูนั้นไม่รู้กี่ร้อยเท่า แถมยังมีคนอาศัยอยู่ด้วย
แข็งแกร่งมากครับ แนวคำพิพากษาในช่วงหลังๆ สนับสนุนจุดยืนของไทยในเรื่องนี้อย่างชัดเจน
แปลว่าถ้าเราไปศาลจุดยืนเรื่องเกาะกูดของเราแข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ แต่ในทางกลับกัน มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะมีอีกคดีหนึ่งคือ คดีระหว่างนิการากัวกับโคลอมเบีย ที่ศาลให้ความสำคัญกับเกาะและโขดหินเล็กๆ ทุกแห่ง ในการลากเส้น
อ๋อ
ซึ่งถ้าใช้แนวทางนี้ หินแกสโตรเวียของกัมพูชา ที่โผล่พ้นน้ำมันนิดเดียว อาจจะถูกนำมาคิด แล้วทำให้เส้นมันเบนไปในทางที่เราไม่พอใจได้เหมือนกันครับ
แปลว่าการไปศาลก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี แล้วในงานวิจัยมีข้อเสนอทางเทคนิคอะไรใหม่ๆ บ้างไหมคะ
มีข้อเสนอที่ล้ำหน้ามากครับ เขาเสนอแนวคิด ปรับแต่งเส้นมัธยะ
ปรับแต่งเส้นมัธยะ
คือปกติเวลาลากเส้นแบ่งเขตทะเล เขาจะดูจากความยาวของชายฝั่งเป็นหลัก แต่งานวิจัยนี้เสนอว่าเราน่าจะลองใช้สัดส่วนพื้นที่ของเกาะที่เกี่ยวข้องมาคำนวณด้วย
ค่ะ
คือเอาพื้นที่ของเกาะกูดมาเทียบกับพื้นที่ของเกาะกง และหินกัสโรเวียของกัมพูชา เพื่อให้เกิดความยุติธรรมเชิงพื้นที่มากขึ้น ไม่ใช่ให้หินก้อนเล็กๆ มามีอิทธิพลเท่ากับเกาะที่มีคนอยู่เป็นหมื่นๆ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในเมื่อการเจรจาทางการทูตมันหยุดนิ่ง กลไกทางกฎหมายก็เสี่ยงเกินกว่าจะใช้ พอไม่มีทางออกสถานการณ์หน้างานมันก็เลยค่อยๆ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ พอกลไกทางการทูตไม่ทำงาน กลไกทางทหารก็เข้ามาแทนที่ ซึ่งภาพที่เราเห็นจากรายงานชายแดนล่าสุดมันชัดเจนมาก
ค่ะ
มันคือการเผชิญหน้าเต็มรูปแบบ มีการกล่าวหากันไปมาอย่างรุนแรง ไทยกล่าวหากัมพูชาวางทุ่นระเบิด ใช้โดรนสอดแนมเป็นพันๆเที่ยวบิน กัมพูชาก็โต้กลับว่าไทยใช้อาวุธเคมี
มีความขัดแย้งอื่นๆ นอกจากบนบกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่แค่บนบกแล้วด้วยซ้ำ ผู้บัญชาการทหารเรือเองก็ออกมายืนยันว่ามีสิ่งปลูกสร้างอย่างคาสิโนของกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่เราอ้างสิทธิ์ทางทะเลฝั่งจันทบุรีและตราด
โอ้โห
ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของความไม่ไว้วางใจขั้นรุนแรง จนฝ่ายความมั่นคงไทยเริ่มผลักดันให้สร้างรั้วชายแดน เพราะไม่เชื่อในกระบวนการเจรจาอีกต่อไปแล้ว
ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากๆ ชั้นแรกคือบาดแผลทางประวัติศาสตร์จากคดีปราสาทพระวิหาร
ครับ ที่ทำให้คำว่า ประนีประนอมเป็นเรื่องต้องห้าม
ชั้นที่ 2 คือผลประโยชน์มหาศาลจากแหล่งพลังงานที่ตอนนี้เราต้องการอย่างเร่งด่วน
ใช่ครับ ชั้นที่ 3 คือกระบวนการเจรจาที่ติดอยู่ในกรงขังของตัวเองมากกว่า 2 ทศวรรษ
และชั้นสุดท้ายคือสถานการณ์หน้างานที่เหมือนดินปืนที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ
ถ้าจะให้สรุปในเชิงวิเคราะห์นะครับ นี่คือความขัดแย้งสุดคลาสสิกระหว่างอธิปไตยกับความมั่งคั่งร่วมกัน
อืม
MOU ปี 2544 พยายามจะผูกสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน โดยหวังว่าความต้องการความมั่งคั่ง จะมาช่วยปลดล็อกปมอธิปไตยได้ แต่ผลที่เกิดขึ้นตลอด 20 ปี มันกลับตรงกันข้ามเลยครับ
มันกลายเป็นเอาโซ่สองเส้นมาคล้องกันจนแกะไม่ออก
ใช่ครับ การจะออกจากภาวะนี้ได้ ต้องอาศัยเจตจำนงทางการเมืองที่เข้มแข็งและกล้าหาญอย่างยิ่ง ที่จะก้าวข้ามผีที่ชื่อว่าวาทกรรมเสียดินแดนให้ได้
จากเอกสารทั้งหมดก็พอมีทางออกเสนอไว้หลายทางนะคะ ทั้งการลองเจรจาแยกส่วน ซึ่งก็อาจจะขัด MOU การไปศาลซึ่งก็เสี่ยงจะสร้างบาดแผลใหม่
ครับ หรืออีกแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ คือโมเดลที่เราทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซีย คือการพักเรื่องเขตแดนเอาไว้ก่อน
พักไว้เลย
ใช่ครับ ตกลงกันว่าไม่พูดเรื่องนี้สัก 50 ปี แล้วมาลุยเรื่องพื้นที่พัฒนาร่วมกันอย่างเดียวเลย
ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
ด้วยระดับความไม่ไว้วางใจทางประวัติศาสตร์ที่ฝังรากลึกขนาดนี้ ประกอบกับความจำเป็นเร่งด่วนด้านพลังงานที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ การที่เรายังคงมุ่งมั่นจะหาข้อตกลงเรื่องเขตแดนที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแค่ฝ่ายเดียว มันยังเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงอยู่หรือไม่คะ
หรือว่าการหันมามองหาข้อตกลงชั่วคราว ที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ดีพอที่จะให้ทั้งสองฝ่าย ได้แบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันไปก่อน แล้วค่อยกลับมาว่ากันเรื่องอธิปไตยในวันที่ลูกหลานของเราอาจจะมองโลกต่างไปจากเรา จะเป็นหนทางเดียวที่สามารถป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งที่ถูกแช่แข็งนี้ปะทุขึ้นมาเป็นความขัดแย้งที่ร้อนแรงและสร้างความสูญเสียอย่างแท้จริงได้